สว,ส, ust, สวัสดี Arrow, สวัสดีเพื่อนพี่น้องสวัสดีสวัสดี FC เบอร์สู่ทุกคนเพื่อนยินดีตอนหลับเข้าสู่ช่องน้องอันเมื่อวานพี่น้องนสีผ้าเพี่อนมาเห็ดกินตอนบ่ายนะเพี่อนอู้เมื่อนี้เขาได้เมนูอาหารดีนะเพี่อน้องอยากกินแต่โดนๆด้แต่กระบ่ได้เห็ดกินจากเถื่อนเมื่อนี้กับได้มาเห็ดกินนะเพี่อนจอนี่ได้ปลาคอเพี่อนปลาคอก็คือปลาช่อนทางฝั่งไทยอื่นปลาคอใหญ่เพียงอู้ ถือเบสตัวบงางหญ่มันถือว่างมือเศร้านี่พี่น้องสดๆดด้วยมาพอดีไปยาบางเพศนี่ก็ถืออีกตัวหนึ่งพี่น้องแล้วก็มีปลาดุกอีกตัวหนึ่งเนาะสามตัวเนาะพี่น้องมนีชิมาเห็ดต้มปลาเนาะต้มสมปลาช่อนพี่น้องต้มสมปลาคอเนี่ยเลยไปยวชิพาพี่น้องไปเบิ่งนด้วยแต่กาบอบบ,บี้กับมาเนาะพี่น้องน้องอันมากมือเช้านี่บอบบี้ท่านมามาช่วงแรกบอบบ,บี้กับมาบอบบี้สิเป็นคนจัดการเมนูเนาะพี่น้องต้มมาพอดแล้ว อหนาวของเฮาวฝนเลยนะพี่น้องเฮาใส่ใบเอ้ยใส่ใบชิงไข่เนาะใส่ใส่ชิงไข่กับมะขามพี่น้องมะขามใส่หอาเจ้าเอาปองนี้ก่อนก็นกได้สบายดีเด้นะอพี่น้องนี่พี่น้องปลาคอใหญ่เฮาปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องเลยกันปลาคอน่อยปลาดุปากปลาพี่น้องเตรียมเตรียมจะเห็ดกินปะ <Bobby. S 2> พอบีนำฟูดไเลยนำฟดแต่กัน,นเอาปลาลงเลยบอลงตนนำฟด,ดีแ่แหละอันนั้นจาเอาปลาลง,งนงอันขวัขวปลาน้เพือนใส่เยอใส่เลยยพี่น้อง หน้าตาเป็นจังไงต้มปลาคอเป็นโตเลยพี่น้องบ่ได้ซอยต้มจังสี่แต่หนองอันว่าแสบเนาะเอาไปเนี่ยต้มแต่ได้ไรใส่เขา่าใส่กระชามเนี่ยตุ่มสมใส่ใบผักขาดสุดสมสูงสุดจอดจนะได้เนาะแสบยถา,ายถ้าปลาเปื่อยหัวคือเงาแต่ว่าในกล่องถ้าปลาเปื่อย ต้อง่ะจะได<ถ>้จอนจะนอนถ้าป้าเปื่อย,ย,ยถ้าปลาเปื่อยแล้วเขาก็สีกี้มาฟีกถ่าดูได้เพราะว่าตำเที่ยงฟีกถ่าแล้วก็ตำจอนฟีกก็โอู้อยากเน่าเนี่ยเด้อพ่อพี่น้องแต่ว่าก็กินได้อะอะไรเด้อพ่อ,อ,อปิ่นยังก็จอนี่อยู่หน้าซื้อบัตากแต่ดไว้ตากเนี่ยเด้อเท,ที่ยงกะหก นะเป็นยังเป็นยังเราจะมีเน็ตนี่ป็นแป๊บก็เตียนเ้อะเกินพี่น้องไอกเตาไฟโอ้เตาฟืนเตาฟืนเนาะจะสะในเรื่องของเตาแก๊สเตาฟืนยังฉีดหอมดีกว่าเตาอันนั้นอีกเตาแก๊สเตาแก๊สมันบ่ได้ความเป็นธรรมชาติ จีพผีกนาะพี่น้องจี้ทั้งนั้นเลยู่บ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาจุดต,ต่อเนาะอ,อีกมืออื่นเนาะพี่น้องมาทาเบิง่งด้วยบ้านพารูกข้าจูดมืออื่นวันผูดเท่ากับมืออื่นพาหัร์ดใส่น,นะฮะบ้นตอนบ้านพาร์ทกับเจ๊พุ่นนี้ซะแลงบ้านพาฮาร์ดบ่เบพื้นอันนั้นอโอ้แสียงว่าบ้านซุกหัวแบบว่าตื่นเช้าตื่นแต่หาหมืไปดงวัดตื่นอันนั้นทันตื่นไปย้ายเขาบ้านเอียง วันพระฮาย์สามมุงวันพระฮาท่านก็ต้องจุดต่อวันพุธแต่ว่าจุดตอวันพุธแตจุดวันพระฮแต่ว่ามจุดวันศุจุดต่อดนเขาก็มาเตรียมนเขาลงตอนตีสามสามุ่งกลางคืนสามมุงเสาสามมุงของวันพระฮ์ตกลางคืนม่เขาแตะ โอ้เสดแสดงว่าจูต right? ่อแรงวันพระฮัทเนาะแอ้ก็เอาเขาเมื่อบานตอนกลางคืนที่เขาแตงโอ้แสดงว่าโมเมนต์ออื่นหื้อแส่บเนาะห่อเข่าห่อเข่าเนาะว่าเดือนห่อเข่าเนี่ยห่อเข่าตามประเภทนี่ของลาวเฮาเดือนเก่าหอเข่าเดือนเก่าเดือนชิปพี่เนาะจีมาคลิกกันเอาแซ่คือเปลี่ยกดบันโอ้ยไม่ เดี๋ยวถามหมอฝดก่อนนะนัดฟ้าไว้ดบ่ปฟ้าเปื่อยแต่ผมอยูนลองปลาคอเปื่อยแล้วเู้เดี๋ยวมันจะเปื่อยฝนเนาะจัดการปรุงแล้วก็จะเอาพักลงเปื่อยเนาะปลาคอเปื่อยแล้วเนตัวเมื่อก็ต้องใส่เกลือใส่แต่เกลือซะไม่ไงเนี่ย ฮะย้ายยังไรนนนงห,นไหนึมถูกนะธเาาได้ใส่ปลาแดกคือแกงได้พี่นนองตบนน่ใส่เกลือแทะปลาแดดจ้ปะปลาแดกเรีอบออกมา,มาถ้าสเสร็จปลาแดกก็ได้บอสตบออก็ใส่เกลือกโอเข้กกเมข้นไจักวะโอ้แกงถิเยี่ยมนะเนนะป้านนี้คนค้ำจาอาเอาออกก่อนจ้ะ ก็กระยานอยู่ยานมันเข้มใส่แักแสงแซ่เป็นนูอันนี้มาตุก่นอะไรยังบาตายมันเลยเดี๋เกินต๊ะแก่เดี๋ยวผมไม่ได้กินอู้ปลากระเพื่อยไว้อีิปลาดูคือเปลือยใบเถอะว่าปลาหยาบยังเป็นน้ำหยาบมันมาจากเปลือยทั้งหมดอันดี้จนมันคือว่าขาดออกจากกันคูแต่ว่าพวกนึงที่เปลือยเป็นเปลือยผู้จ้อนหู อบังเลองตอาอกอปนไหมพ่อพอมันาจมนะครป้ามันเป็นชัติแเพราะว่ามันเปลือยพักลงนี่พักไปเลยป้าพักได้อีกพักกเก็บอายุนาน,นานเท่าไรเนาะพี่น้องพักขาดไปเก็บพักขาดไปเก็บขางเทียงเอาพัากใจเดยฮะก็จสิสิ ักทาถ้าแบบฟังไทยเพิ่นต้มสมเพิ่นสิเอาหมักเด่นแล้วก็เอาหมากักพริกลงเลยเห็นนะแบบต้มสมคนละแบบบา้านเฮาต้มสมเฮาสิบ่ได้เฮ็ดจังซั่นนะนะเยวเขียบบัครับลูกพี่น้องเอ้ยเอาในใจนะผักชุกนี่ก็กินไดนะ้เด้อนะขังแรกเด้ยเธอจะกินตกปลาค่อยง่าใส่เบ็ดตอนถ่ายคลิปก็บ่ถือ มันถือแต่กังคือเดียวแต่มันให้พี่น้องเบิรงนคือจะทาขนาดนะน้องเพื่องตอนมันถือนี่ความโตมันใหญ่มันดึงแห้ง,งถ้าฉีนี่ยงว้าถ้าฉิมายามตอนเสาก,ก็ต้องแบบยามแต่เด็กนะยามมันรุดทางงานฉิออกมาแต่บ้านก็ฝุ่นดอตื่นแต่ตีตีหา่ยังมาแต่เด็กๆฝุ่นแอร์ก็ยานอันนี่น้องเพื่นอน ข้าเนาะนิสาอมข้าเนาะข้าน,นุ่ okay. นง,งก็เลยมาสะมาหนายำได้กับแปดมุเอาพักซุกๆติมเนาะืพักเปื่อยมาาันจังแสบด้านกับพอดูดิพอแล้วบ่จะจนนีมแล้ว่คือบอ่ีมก่อนเทีนบอพอ่อยังพอด้ใส่เลย เป็นยังเศษใช่บ้าจนได้ปรุงพอดีนี่ขาดพี่เคินแบบมันเค็มจังไรชิมบ่มอชิมเนาะเอาเลยเอาพอดีเด็กกินได้เลยคอยแห้งหิว้วขาวมาสมขั้นคนสมพอดีเอ้ยสมเนี่ยแห้งเศษแปลว่าข้าต้มสมหันหน้าผีออกสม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 แน่น้อยหนึ่งโอ้พอดีเศษ จะ่าเ้าเฮาบ่มีหมักหน้าใส่เจียเ้ากระตักเอาตอนมะขามใส่ถั่วเจียเ้าหันนะใส่เกลือบ่จกหน่อยเป็นจงไดเแ็จแล้วคนมักกันใส่ตำพอดีตำมันนวเอาถึงใส่พดเลยนี่อัน ก็เด็กเอาเด็กแพกเปื่อยเนะไปไปเจนมาผู้เอาอันเนนพักกระต่ายไปปลงอยู่เตียงข้าก็เอาอันเนนไปเอาเอาหมอไปต่างอยู่พุน่นนอพียงอยู่ขเขาแห้งเห็งกินข้าวแต่สาวผู้ขอบ่มากหว,วานหวานหมูหวานวานะขูกินน้อยหนึ่ง ลากใส่ถ <aries> ัวอ <phones> ันนี้ด้วยเอื้อันน่ะเดกก็เอาถั่วหน่อยก็เดียวถัวหน่อยไใส่จอนบ้ดทิโุบาปลาดี๋ยวเอามันมันอยากมุนนไดอันตะขอมันเปื่อยนะเมันเปื่อยนนะฮต้มเพื่องผดมีช่อต่อเซ็นกีบับต่อ เป็นจังไงพี่น้อยนเอาบนต่อป้าลาดูล็อกแซมนี่พอจะต่อกรไดก็หมดฟุตพี่น้อยแบบนี้กัอ่ะงเทียงอันนี้กะเห็ดแก้วปูแกงว้ปาตนปาคงามๆี่น้องเลย ไปมามามาต่างอยู่นี่ก็ได้อยูเตียงนี่ก็ได้ขั้นห้าหยาบไปนี่ไปห้ากับปีนาเบบ้ากะถือก็ไดช้าไปหาสิบ่อยากกินไหนมันี่ เห็นอยู่ป่วมันคือเห็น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 เบ็ดดดเดือบเขาแค่อย่าตีงกระเพาะจนเอานันไหใส่ในดะเอามาอันที่ขางายแต่จะยิงเดือหอยกินกอที่ใส่ตอกลงกคนนีจจกบาดโอาตอกเอาเกลือไหมเนี่ยใ่ไหมใส่เจีวเจียวจัง เออกน้ำต้มเลือกปากกูแบบบก่อนกะมาข้นกบแม่เล็กเนาะเนไหมเลือกปากกูบุกจอนมันปอนกระต่ายคุณงยาดกขมโกูเออ โชว์าพประดกินคือพระเด้มือนีแยยใจที่รังนี่จอนมันจะกินมาเด้อเพียงอยู่ขอให้เงีย้ยอ้าแตกินนม่ได้เหรอตัอแคร์เหรอวาเขาเขาจนหนึ่ง,งมันแค็งเบสป้าไปอุ่นใช้จนเลยเนาะ มนึงไข่ว่ราจ้าเกินว่าสามสีสามมู่นะฮะกักินขาวเพชรอพอดีอิงชียร์เลิกแล้วเนี่ยกินขาเดิไปหาจุงงอัะ ไ่้รับได้จอน <c oughs> ต่มปลานะครับต่มมะขอ mát thân là đây là Má yêu cầu mặt cầu bây cầu mặt cầu đây. cầu mặt bò Ừ. ừ, nó. ừ. ừ. Tôi đang cầu mặt cầu rồi, cầu mặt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  nhà บอบบีเอ็เป็นเบาหวานแม่ก็อีพอเราถ่ายแล้วเนาะเจนเอาเงินสองพันเก็บนะก็ไมาให้มึงเดินสุดโต๊ะเลยไม่เดินหรอกเอาบ่นี่บอเกินเนาะให้มันเล็บไป

เ็มันเปื่อยอยู่จะว่านห่วยเปื่อยแบบเปื่อยป,อป,อปุกนะมเปื่อยมันก็ยังเป็นตอนอยู่ปลาปลาคอนต้มเปืเป่อยๆน,น,นี่ขนดาดมั้งก็แค่เอากันทำนี้ได้เอาเหีายปลากระดอกมั้นกันยังเอาดิดอกเงี่ยมา เ็ือนมงมันเยอีกตนบองเอปานได้นาะเติมบัตรไหนบ้านมวยมองเดียมน่าอ่ะกับรเทศ หน้าอนี่ไอ้นกบเหตุหน้าหันกบฏเหตุหน้าหักบเหต่วยดเราเคเอมกินตอนอ้ำมาทำอิปกินเาใช่เนาะมายิบลงมัน่กิกินกบบวกเป็นอย่างไรเพราะแต่ละจูมันมันยืนจนหอดย่ามแดงจนหอดย่ามจูมันเคิดเนี่ยไม่เท่าตอนมิกินก่อกินเนี่ย เป็นอะไรกันสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงสำนีในเรื่องการขอบคุณกับใจเอเบอร์สขออวยพรวนเพื่อต้มปลามือนนี่แซบลายเนาะแบบแซบเดี<ม>๋ยวผมหา้มากินสำนีเเนาเพื่องสิเดอากาศในหมอกับปลาไปให้จานนี่กินซะเนาะเจอกันใหม่คลิปหนา้าก็ลองสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย